สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนักสืบสายลมกันนะคะเรามาจากกลุ่มที่สามค่ะ เราจะมาทำรายงานเรื่องไลเคนหาไลเคนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปหาไลเคนนะคะ ที่เราเจอนะคะเราก็มาพบที่ไลเคนแล้วนะคะ เพื่อนกำลังเจอแล้วนะคะ นี่ค่ะอยู่ข้างบนนู้นค่ะ นี่คือไลเคนนะคะที่เราเจอนะคะ อยู่บนต้นไม้สูงมากเลยนะคะ นี่ค่ะไลเคนที่เราเจอค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูนะคะไลเคนนะคะ ต่างจากราอย่างไรนะคะ ใช้ปลายเข็มขูดขูดผิวเบาๆนะคะ ถ้าพบสีเขียวหรือสีเหลือง ซึ่งเป็นเซลล์สาหร่ายอยู่ข้างใต้แสดงว่าเป็นไลเคนค่ะ นี่นะคะ เพื่อนก็จะไปหาไลเคนต่อเลยนะคะ แล้วเราไปพบกันที่บ้านหนูกันเลยค่ะเพราะว่าหนูเจอไลเคนที่บ้านหนูสองไลเคน เย้
ผมมาขับดิมันมีไลเคนเยอะ ครับเราก็เจอไลเคนแล้วอีกหนึ่งชนิด ซึ่งเป็นไลเคนอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้จัก
<laughs> นะคะ เพื่อนไม่รู้จักนะคะ นี่ค่ะ ผิวมันเป็นสีอะไรเพื่อน
สีสีเขียว
เขียวๆอะไรเขียวๆอ่อนๆเนาะ
เขียวอ่อนนะครับ เขียวอ่อน สีเขียวอ่อนครับ
นี่นะคะ เราก็มาเจอที่ต้นเสลียมนะนี่มีสองชนิด ชนิดอะไรบ้างเพื่อนมาดูดิ
ขอหน่อย
อันไหน มันเหมือนถั่วงอกใช่ไหมเพื่อน
มันคือมอส
นี่นะคะ เพื่อนกำลัง
โอลิเวอร์ เห็นไหมครับปะเมื่อกี้นี้
ใช่นะคะ เพื่อนเราเจอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะคะบ๊ายบายนะเพื่อนบ๊ายบาย
บาย